คลิปนี้เนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับในความทรงจำของผมเลยที่ต้องแบบว่าต้องบันทึกไว้ว่าเอ้ยนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์6ชั้นอกตันเนี่ยอยู่ถึง3องค์ด้วยกันนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมเช่นเคยผมคังปากน้ำนะครับ ก็วันนี้เป็นวันดีนะครับ ท้องฟ้ามืดมัวหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นที่ผมพูดว่าวันดี เพราะว่านี่เลยนะครับ ทั้งหมด 3 องค์เลยนะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ นี่เป็นพิมพ์ 6 ชั้นอกตันนะครับ เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์หลักนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมด 3 องค์เลย 1 2 3 อันนี้องค์ไม่มีอุดไม่มีซ่อมนี่เช่ามาล้านกว่าบาทนะครับ อันนี้เช่ามาหลายหลายแสนเลยอันนี้นะครับ เดี๋ยวเพราะว่าทำไมผมถึงพูดว่าเป็นวันดีนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมได้มีโอกาส พระเขาเรียกว่าพระอยู่ ภาษาเซียงเรียกว่าพระอยู่ก็คือ เช่ามาเนี่ยแต่ยังไม่ได้ปล่อยต่อนะครับ คืออยู่กับผมเนี่ยแหละนะครับ เป็นโอกาสแรกเลยที่มีสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์ 6 ชั้นอกตันเนี่ยอยู่ทีเดียวทั้งหมด 3 องค์ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันดีของผม แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นวันดีของเพื่อนๆหรือเปล่านะ แต่ว่าก็นั่งผมเอาออกมาเพื่อนั่งเทียบพิมพ์ว่า มีตำหนิอะไรที่คล้ายคลึงกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมสันนิษฐานว่านะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์ 6 ชั้นอกตันเนี่ยนะครับ องค์เนี่ยสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์ 6 ชั้นอกตันเนี่ยนะครับ มีสร้างด้วยกัน ผมว่าในพิมพ์เนี่ย6ชั้นอกตันเนี่ยมีหลายบล็อกนะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์ 6 ชั้นอกตันผมต้องพูดเกริ่นก่อนว่า เป็นพระของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ หรือ หลายๆคนเรียกกันสั้นๆว่าสมเด็จโตนะครับ เป็นคนสร้างนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ที่สร้างสมเด็จวัดเกศไชโย สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ที่องค์ละเป็น10 10 ล้านนะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์ 6 ชั้นอกตันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่สวยๆเนี่ยมูลค่าเป็นหลักล้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะทำคลิปเทียบให้ดูว่า 3 องค์เนี่ยนะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยเนี่ย3องค์นี้เนี่ยมีอะไรที่เหมือนกันคล้ายๆกัน หรือว่าเนื้อหาเป็นยังไงแล้วเรื่องกลไกราคาเป็นยังไงแล้วบล็อกเนี่ยมียังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะนี่เลยนะครับโอ้โห คลิปนี้เนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในความทรงจำของผมเลยที่ต้องแบบว่าต้องบันทึกไว้ว่าเอ้ยนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์ 6 ชั้นอกตันเนี่ยอยู่ถึง 3 องค์ด้วยกันนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ พิมพ์นี้นะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์ 6 ชั้นอกตันเนี่ยถ้าสวยๆสมบูรณ์เนี่ยผมยินดีรับเช่าเป็นล้านนะเป็นล้านขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์ 6 ชั้นอกตันเนี่ยแยกพิมพ์กันยังไงก่อนนะครับ ผมจะพูดคร่าวๆก่อนนะครับ เรื่องพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยเนี่ยหลายๆท่านก็จะรู้กันจากกันว่าเอ้ยเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ หรือว่าสมเด็จโตที่เราเรียกกันเนี่ยว่าเป็นผู้สร้างนะครับ แล้วก็ แล้วก็เป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยเป็นพระที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับมีตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักล้านนะครับสวยๆพิมพ์นิยมที่สุดก็คือพิมพ์7ชั้นนิยม A นะครับอันนั้นสวยๆก็หลายล้าน3ล้านกว่าบาทยินดีรับเช่านะถ้าสวยๆ3ล้านถึง5ล้านถ้าสวยๆนะครับถ้าสวยๆมาได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สวยมีอุดมีซ่อมอะไรอย่างเงี้ยทุกสภาพผมยินดีรับเช่าหมดนะครับแต่เนี้ยก็จะเป็นพิมพ์รองจากอันนั้นหน่อย พูดถึงความนิยมนะครับก็มูลค่าเนี่ยก็อาจจะถูกกว่านะครับสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์6ชั้นอกตันก็ถือเป็นหนึ่งในพิมพ์หลักนะครับของสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับก็เป็นพิมพ์ที่มีมูลค่าหลักล้านขึ้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ6ชั้นอกตันเนี่ยบางคนจะชอบจำสลับกับ6ชั้นอกตลอดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจุดแตกต่างนี้มีตรงไหนบ้างนะครับ ขออนุญาตซูม นะครับสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์6ชั้นอกตันอันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับเพราะว่าเสียวหล่นเดี๋ยวเสียวหล่นนะครับอันนี้เช่ามาล้านกว่าบาทอันนี้ก็เช่ามาเป็นล้านนี่สมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะครับก็สมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์6ชั้นอกตันนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราจะดูกันก็คือฐานเนี่ยจะมี6ชั้นนะครับฐานเนี่ยนับจากตรงนี้นะครับอันนี้คือเส้นบางเส้นเขาเรียกว่าเส้นซุ้มเนี่ยนะครับอันนี้คือเส้นซุ้มแต่เนี้ยคือเส้นฐานนะครับ1 2 3 4 5 6 6ชั้นแล้วก็อกตันคือยังไงนะครับ อกตันเนี่ยนะครับกับอกตลอดจะแตกต่างกันนะครับอกตันเนี่ยจะมีแบบเขาเรียกว่า เป็นเหมือนผมเรียกว่าเหมือนฟันอะรูปฟันนะครับฟันคนนะครับนี่ นะครับข้างบนก็จะตันแล้วด้านล่างก็จะเป็นซี่อย่างนี้แล้วจะมีร่องตรงกลางเห็นไหมครับเหมือนแบบฟันคนรูปนึกรูปฟันคนออกไหมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอกตันเขาเลยเรียกว่าอกตันตรงอกเนี่ยจะตันเป็นเนื้อนูนตันขึ้นมาแต่ตรงกลางเนี่ยล่างลงมาปุ๊บก็จะเป็นร่องเห็นไหมครับนี่เห็นไหมจะมีร่องเห็นไหมครับเดี๋ยวลองดูองค์ต่อไปมีเหมือนกันไหม นะครับอกข้างบนจะตันนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นร่องเห็นไหมครับจะเป็นร่องนะครับนี่แล้วอีกองค์นึงเป็นยังไงอ่ะอย่างนี้ชัดเจนนะ อกตันนะครับต้องเป็นร่องนะครับเพราะว่าเผื่อท่านใดมีอยู่ที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวบางทีโดนสวดว่าเฮ้ยพิมพ์นู่นพิมพ์ไม่เล่นนะครับแล้วก็จำทรงพิมพ์ให้ดีๆครับนี่ เดี๋ยวเทียบกัน3องค์นะครับทรงพิมพ์นะครับทรงพิมพ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมออกนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยววางให้ชัดๆก่อน เนี่ยนะครับ เสียวตกเสียวตกเสียวตกนะครับนี่เลยนะครับทรงพิมพ์เนี่ยต้องจำให้แม่นๆก็คือ เป็นยังไงครับทรงพิมพ์ก็นี่ครับอกตันอกตันเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็จำวงแขนนะครับฐาน6ชั้นเหมือนกันหมดเนี่ยฐาน6ชั้นเนี่ยฐาน6ชั้นหมดนะครับแล้วก็จำอะไรจำวงแขนนะครับว่าทรงพิมพ์เป็นยังไงนะครับองค์แขนหักศอกแบบนี้ลักษณะพิมพ์เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับนี่แคปหน้าจอเซฟกันไว้ได้นะครับแล้วก็เส้นคอยังไงนะครับเกตนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าพิมพ์วัดเกศไชโยพิมพ์6ชั้นอกตันเนี่ยนะครับมีสร้างหลายบล็อกด้วยกันนะครับในพิมพ์6ชั้นอกตันเนี่ยผมว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมี2บล็อกด้วยกันเอางี้ดีกว่านะครับเพราะว่า แม่พิมพ์ผมว่าต้องมีประมาณ2บล็อกอย่างน้อยนะเท่าที่ผมเห็นมานะครับก็อย่างแรกเนี่ยบางจะมีบล็อกหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เลยคือหน้าซูเปอร์แมนหน้าซูเปอร์แมนเนี่ยจะไม่มีอันนี้อันไหนมีไม่มีเลยนะผมว่าอันนี้จะไม่มีบล็อกพวกบล็อกหน้าซูเปอร์แมนนะครับเดี๋ยวผมขอส่องก่อน ไม่น่ามีบล็อกหน้าซูเปอร์แมนทำไมเขาถึงเรียกว่าหน้าซูเปอร์แมนนะครับ ตรงหน้าท่านเนี่ยจะเป็นในบล็อกเลยคือแบบจะมีแบบว่ารอยยุบตรงหน้าเนี่ยจะเป็นยุบแล้วเหมือนใส่หน้ากากอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ หน้าแบทแมนเฮ้ยหน้าซูเปอร์แมนหรือแบทแมนเนี่ยแหละผมจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าจะเหมือนมีหน้ากากอยู่นะครับหน้าท่านจะเป็นร่องสองฝั่งจะเป็นหลุมเหมือนร่องสองฝั่งแล้วก็เหมือนใส่หน้ากากอยู่นะครับอันนี้จะเป็นบล็อกหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับผมว่าจะมีหลากหลายบล็อกนะครับนี่ประมาณ2บล็อกด้วยกันเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับอย่างน้อยผมว่าต้องมี2บล็อกแต่ว่าเพิ่มเติมยังไงก็ลองดูกันได้นะครับแต่ว่าล้วนแล้วเนี่ยจะอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในพิมพ์6ชั้นอกตันนะครับ ราคาเนี่ยจะเท่ากันหมดขึ้นอยู่กับสภาพแล้วนะครับสภาพเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ความสวยคือความสวยเนี่ยดูยังไงนะครับอย่างแรกเลยคือฐานเนี่ยต้องคมชัดนะครับอย่างองค์เนี้ยฐานลึกมากอย่างเงี้ยสภาพใช้องค์เนี้ยเนี่ยมีบิ่นตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมีแผลเห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันด้วยนะครับแล้วก็อันนี้คือเนื้อหายเห็นไหมครับปกติจะเป็นเต็มฟอร์มอย่างนี้อันนี้คือเนื้อหายก็ประเมินตามสภาพนะครับเดี๋ยวเรามาส่องเนื้อกันว่าเฮ้ยดูกันยังไงนะครับเราดูจากองค์สวยก่อน นะครับองค์สวยองค์นี้นะครับนี่เดี๋ยวซูมฟึบฟึบนี่ครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยเป็นพระเนื้อผงนะครับนี่ นะครับสร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับเป็นลูกศิษย์ของ สมเด็จอะไรสุไก่เถื่อนนะครับนี่ถ้าผมจำชื่อผิดต้องขออภัยนะครับผู้สร้างวัดพับนะครับ ผู้สร้างวัดพับนะครับ สังฆราชสุไก่เถื่อนนะครับถ้าผมจำน่าจะจำไม่ผิดนะผมชอบจำชื่อท่านสลับนะครับก็เป็น สมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยสมเด็จโตเนี่ยเรียกสั้นๆว่าสมเด็จโตเนี่ยเป็นเรียกว่า เป็นลูกศิษย์ของสมเด็จสังฆราชสุไก่เถื่อนนะครับสมเด็จสังฆราชสุไก่เถื่อนคือสร้างวัดพับสมเด็จวัดพับที่หลายๆรู้จักกันคือวัดพับพิมพ์วันทาวัดพับพิมพ์พุงป่องเล็กพุงป่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้สมเด็จโตเป็นลูกศิษย์นะครับก็จึง สมเด็จวัดพับเนี่ยหลายๆท่านก็รู้กันว่าเป็นเขาเรียกว่าต้นตำรับของพระเนื้อผงนะครับ ทางก็เลยวัดเกศไชโยเนี่ยเขาเรียกว่ามีเนื้อหาคล้ายๆกับวัดพับเท่าที่โดยส่วนตัวผมดูนะครับมีเนื้อหาคล้ายๆใกล้เคียงกับวัดพับพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ทรงพิมพ์นะครับอย่างแรกเราพระเนี่ยสมเด็จพระเกศไชโยเนี่ยพิจารณาอย่างแรกง่ายๆเลยก็คือพิมพ์นะครับพิมพ์พระเนี่ยต้องลึกคมชัดเจนหมดนะครับแล้วก็พวกหูเนี่ยเห็นไหมจำทรงพิมพ์ให้แม่นๆนะครับหูเกศนะครับหน้าตาตาไม่มีหน้าตาหรอกแต่ว่าความลึกของใบหน้าทรงใบหน้าคือเป็นยังไงนะครับเก๊ไม่เหมือนหรอกนะครับเก๊คล้ายๆแต่เก๊ดีนะครับสมเด็จพระเกศไชโยเนี่ยนะครับจำวงแขนให้แม่นๆว่าเอ้ยลักษณะวงแขนยังไงแล้วก็นี่ครับตรงอกเห็นไหมครับจะมีโค้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะวุบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยจำทรงพิมพ์ให้แม่นๆแล้วลึกๆเห็นไหมครับองค์นี้มีเส้นเกศาด้วยนะครับองค์นี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับแล้วก็นี่ครับจำทรงพิมพ์ลึกๆดูขาจำขาว่าเอ้ยขาขนาดเป็นยังไงอันเนี้ย เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะอ้วนข้างอันนี้จะผอมกว่าข้างนี้จะผอมกว่าเห็นไหมครับอันนี้จะอ้วนกว่านะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับอันนี้เราเจาะลึกให้ดูกันเลยนะครับแล้วก็ดูฐานนะครับฐานเนี่ยต้องเขาเรียกว่าฐานเนี่ยต้องเป็นสันใบมีด สันหนังสือสันใบมีดอะไรก็ได้นะครับทำไมถึงเรียกว่าสันใบมีดเดี๋ยวผมซูมออกก่อนนะครับ ทำไมก็ถึงเรียกกันว่าสันใบมีดนะครับเพราะว่าฐานเนี่ยตั้งเป็นสันขึ้นมาอย่างนี้เลยของแท้นะครับเนี่ยฐานจะตั้งเป็นสันขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหมครับตั้งนูนสูงเป็นสันขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ดูเข้าไปข้างในนะครับนี่ดูธรรมชาติของการกดนะครับนี่จะมีรอยแหยะบ้างข้างในเนื้อนะครับนี่จะมีรอยแหยะอะไรพวกนี้นะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่น่าชัดเจนนะครับแล้วก็ดูทรงพิมพ์นะครับซุ้มอะไรต่างๆแล้วก็ทีเด็ดเขาบางคนเขาบอกว่าจำพื้นเนี่ยครับ เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันพื้นผิวข้างในเนี่ยที่เสมอกับข้างนอกนะครับ นี่ นะครับพื้นผิวข้างในที่เสมอกับข้างนอกนะครับนี่ นะครับชัดเจน นะครับพื้นผิวข้างในที่ระดับเสมอข้างนอกนะครับนี่ ชัดเจนนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วดูพิมพ์นะครับจำพิมพ์เขาบอกให้จำพิมพ์จำพิมพ์จำเนื้อนะครับพระผงก็คือจำพิมพ์จำเนื้อนะครับลักษณะพิมพ์จุดเด่นของพิมพ์เนื้อหานะครับแล้วก็ดูด้านก้นเห็นไหมตรงเนี้ยต้องเป็นสันขึ้นมาเนี่ยตรงฐานด้านล่างเนี่ยพอส่องเข้าไปด้านใต้ปุ๊บเนี่ยจะมีสันเป็นสันคม คมคมเลยนะแล้วก็นี่ครับ นี่อันนี้นี่ เห็นไหมครับจะเป็นสันสันนูนๆตั้งขึ้นเป็นสันเลยเดี๋ยวดูองค์อื่นเป็นไงบ้างนะครับอย่างนี้ก็ยกขึ้นมาก็ต้องยกขึ้นมาก่อนก็คือดูทรงพิมพ์ให้เข้าท่าก่อนนะครับพิมพ์6ชั้นอกตันก็เป็นเอกลักษณ์นะครับอย่างผมเทียบ3องค์เมื่อกี้นะครับทีเดียว3องค์เนี่ยก็จะท่านก็จะจำเอกลักษณ์พิมพ์ได้นะครับเนี่ยพิมพ์ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับนี่พิมพ์ต้องมีโอกาสก่อนนะครับแล้วค่อยส่องอะไรต่างๆเจาะลึกเข้าไป นะครับนี่ ความคมชัดลึกของวงแขนเป็นยังไงเห็นไหมครับหน้าตาท่าน นี่เห็นไหมดูหูครับเนี่ยจำทรงหูแม่นๆเกต เป็นยังไงแล้วดูเส้นซุ้มเห็นไหมครับลึกเห็นไหมครับแล้วระดับพื้นเนี่ยระดับพื้นเขาเรียกผมเรียกว่าระดับพื้นนะที่ระดับพื้นข้างในกับข้างนอกเนี่ยนะครับจะพอๆกันระดับเดียวกันนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับระดับพื้นเห็นไหมครับจะเท่ากัน อ่ะอันนี้ชัดเจนนะระดับพื้นเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกเป็นอีกทิศหนึ่งนะครับนี่ระดับพื้นเนี่ยตรงนี้กับข้างในเนี่ยจะเป็นระดับเดียวกันอันนี้ดูพระเวลาดูสมเด็จดูพระอะไรต่างๆเนี่ยผมชอบดูหลายๆมุมนะครับจะเอียงดูอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมเอียงดูแล้วก็ดูซอกแขนความลึกนะครับแล้วดูฐานครับฐานคมชัดเจนหมดนะครับอันนี้ก็ใช้มาหน่อยสภาพผ่านการใช้งานมาหน่อยดูฐานก็ยังคมอยู่เห็นไหมครับยังมีความนูนความสันตรงแล้วคมนะครับ ไม่ถอดมานะครับอย่างนี้เลยนะครับแล้วดูจำพิมพ์ทรงฐานได้แม่นๆแล้วดูครับด้านก้นเห็นไหมครับ นี่ ก็สันตั้งขึ้นเหมือนกันนะครับนี่คมๆนะพวกนี้นะครับไม่ซับซ้อนอันนี้เล่นพระง่ายๆไม่สับสนนะครับอันนี้คือพิมพ์ก่อนด้านหลังก็จะเป็นบางทีก็จะมีลายนิ้วมือบ้างอะไรบ้างนะครับก็ดูกัน นะครับอันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับนี่จำทรงพิมพ์ให้แม่นๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมฐานวงแขนเห็นไหมนะครับนี่วงแขนคล้ายๆกันพวกนี้นะครับนี่แล้วดูใบหูเห็นไหมครับจำทรงหูให้แม่นๆนะครับห้ามเพี้ยนห้ามผิดห้ามเพี้ยนนะครับห้ามเบลอนะครับ นี่เลยนะครับดูครับเห็นไหมดูก้นฐานเห็นไหมสันคมๆเลยไหมครับตั้งขึ้นมา นี่เห็นไหมชัดเจนนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าดูพิมพ์กันก่อนนะครับเนี่ยดูพิมพ์กันก่อนนะครับว่ามีอะไรละไม้คล้ายคลึงกันบ้างนะครับใบหูเป็นยังไงนะครับนี่นะครับเขาเรียกว่าความคล้ายคลึงละไม้คล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็อย่างต่อไปคือดูพิมพ์เสร็จแล้วก็ต้องดูเนื้อด้วยนะครับ ตามจริงก็ส่องไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับแต่ว่านี้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับจะได้เห็นชัดๆบางทีก็ ไม่รีบร้อนนะครับคลิปนี้เนี่ยท่านทุกเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูกันแล้วก็เสีย สละเวลามาดูแล้วผมอยากให้เต็มที่บอกให้หมดเปลือกไปนะครับเราจะได้บอกว่าแบ่งปันความรู้กันนะครับนี่นะครับถ้าท่านใดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับร้าน ช่องคังปากน้ำ KP หรือว่าแฟนเพจ Facebook ร้านคังปากน้ำ KP นี้ไว้ด้วยนะครับ นี่ครับช่อง YouTube ร้านคังปากน้ำ KP ไม่ใช่ร้านคังปากน้ำ KP นะครับนี่ที่ผมขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับหรือว่าท่านใดมีพระอยู่ที่บ้านตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านสมเด็จวัดเกศไชโยสมเด็จวัดระฆังสมเด็จบางพรมเนี่ยส่งรูปมาหาผมได้นะครับอย่างต่อไปก็คือเนื้อเห็นไหมครับเนื้อเนี่ยจะเป็นผิวท่านจะเป็นขาวๆนะครับบางองค์ก็จะอมเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่สภาพนะครับนี่ แล้วเห็นอะไรไหมครับข้างในเนื้อเนี่ยจะมีพวกผมเรียกว่าเป็นเม็ดผมเรียกว่าเม็ดแมงลัก <laughs> นะครับโดยส่วนตัวผมเรียกว่าเม็ดแมงลักนะครับนี่ทำไมถึงเรียกว่าเม็ดแมงลักเดี๋ยวผมส่องให้ดูกัน นี่ นะครับที่จะพอส่องเข้าไปข้างในปุ๊บก็จะเห็นว่ามีเม็ดดำๆอะไรพวกเนี้ยนะครับ อยู่ตามเห็นไหมครับมีเม็ดดำๆเนี่ยอยู่ตรงเนื้ออยู่ในเนื้อเนี่ยมีเม็ดดำๆพวกเนี้ยนะครับนี่ วัดพับก็มีนะสมเด็จวัดพับก็มีนะครับนี่อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆกันเนื้อหาก็จะคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับมีจริงหรือเปล่านะครับนี่ เดี๋ยวส่องเข้าไปนี่เห็นไหมครับเนื้อนี่เม็ดดำๆผมเรียกว่าเม็ดแมงลักเนี่ยที่ฝังอยู่ข้างในเนื้อเห็นไหมครับนี่ เกก็มีนะครับแต่ว่าไม่เหมือนธรรมชาติคือไม่เหมือนนะครับนี่ ครับแล้วดูนี่ครับเม็ดแมงลักเสร็จปุ๊บก็ดูรอยแหยะธรรมชาติของเนื้อเนี่ยรอยแหยะที่เกิดจากธรรมชาตินะครับไม่ได้ตั้งใจนะครับนี่รอยแหยะพวกนี้นะครับนี่รอยแหยะนะครับหรือว่าข้างๆเนี่ยข้างๆเวลากดพิมพ์เนี่ยนะครับดูรอยแหยะนะครับนี่เห็นไหม เวลาข้างๆหูข้างๆ เสียงท่านนะครับนี่ นะครับข้างๆหูข้างๆเสียงท่านดูมีรอยแหยะเห็นไหมครับเนื้อหานี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็เม็ดแมงลัก นะครับที่ผมเรียกนะครับแต่ตามจริงไม่ใช่เม็ดแมงลักหรอกนะครับแต่ผมเรียกให้เป็นแบบว่าจำง่ายขึ้นแล้วดูครับรอยแหย่ของพิมพ์เวลากดนะครับเนื้อเวลารอยแหย่นะครับนี่อันนี้คือธรรมชาตินะครับของเนื้อเลยนะครับแล้วดูด้านข้างรอยตัดอะไรต่างๆนะครับดูด้านข้างกันนะครับเดี๋ยวซูมออกก่อนอันนี้ซูมเยอะไป นี่ด้านข้างนะครับเนี่ยมีรอยแยะนะครับแล้วก็มีรอยตัดนะครับนี่ อะไรเห็นไหมอันนี้นี่อันนี้เหมือนวัดพับเลยนะครับอันนี้ที่เด็ดมากเลยนะแคปหน้าจอไม่ได้เดี๋ยวผมจะค่อยๆซูมนี่คลิปนี้ยาวหน่อยไม่เป็นไรนะครับนี่อันนี้จะมีเม็ดเหมือนเม็ดข้าวสุกนะครับที่เป็นขาวๆใสๆดูตรงนี้ตามผมนะครับนี่นะครับนี่ดูตามนี้ตรงนี้ตามผมนะครับ ชึบ เห็นไหม เห็นไหมครับเม็ดสีขาวๆขุ่นๆนะครับเม็ดสีขาวๆขุ่นๆที่ฝังอยู่ในเนื้อเห็นไหมครับอันนี้วัดพับก็มีใครที่ยังไม่ดูคลิปวัดพับของผมเนี่ยย้อนกลับไปดูแล้วมาดูอันนี้เทียบกันได้ คุณดูไปกลับไปกลับอะไรเงี้ยรับรองได้เลยว่าคุณจะเข้าใจนะครับแล้วดูคราบไขคราบเนื้อมันๆเห็นไหมครับเนี่ยเนื้อหาเนี่ยมวลสารที่มันๆเนี่ยตรงเนี่ยตรงสีขาวๆอะไรพวกนี้นะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปวัดพับกันได้ว่าเหมือนไหม แล้วกลับมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าเหมือนไหมครับนี่ คลิปสมเด็จวัดพับที่ผมทำเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยลองย้อนกลับไปดูกันได้เนี่ย ว่าเหมือนหรือเปล่าเนี่ยเม็ดดำๆเม็ดแมงผมเรียกว่าเม็ดแมงลักนะครับหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยหลายๆท่านก็เรียกแตกต่างกันไปเนี่ยเห็นไหมจะมีเม็ดข้าวสุกที่ฝังอยู่ข้างในเห็นไหมครับเนี่ยพวกเนี้ย เป็นธรรมชาตินะครับเนื้อด้านหลังเห็นไหมครับนี่ ครับเห็นไหม นี่ชัดเจนนะ โอ้โหวันนี้สุดยอดอะนะครับวันนี้ดีใจที่ได้ทำคลิปนี้นะ ผมก็จดจำไว้ด้วยผมไม่ได้จดจำทำคลิปออกมาเนี่ยบางทีผมก็เวลาผมไปเช่าพระบางทีผมก็ดูคลิปตัวเองนะเทียบนะครับเพราะว่าบางทีเราก็มีลืมบ้างอะไรบ้างนะครับเพิ่มความมั่นใจบ้างเห็นไหมเนื้อตรงนี้นี่อย่างกับวัดพับเลย อ่ะเดี๋ยวซูม super zoom ให้ดูอีกรอบ เห็นไหม ท่านลองกลับไปย้อนคลิปดูวัดพับได้คลิปนั้นเนี่ยผมก็ส่องนานเหมือนกันเนี่ยอันนี้เพราะว่าผมที่ผมต้องทำคลิปนานๆเวลาทำพระผงอะไรพระที่มีรายละเอียดเยอะๆเนี่ยเพราะว่าทุกๆท่านจะได้เข้าใจแบบเขาเรียกว่าไงนะเข้าใจแบบแจ่มแจ้งนะว่าเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมครับเนื้อหาเห็นไหมพวกเม็ดดำอะไรพวกเนี้ยแล้วรอยแหยะด้านข้างเห็นไหมครับ นี่มวลสารเนื้อหามวลสารเนี่ยนะครับเป็นยังไงคล้ายๆกับวัดพับเลยดูครับดูเนื้อหา เข้าไปดูกลับไปดูย้อนกลับไปดูวัดพับนะครับแล้วกลับมาบอกผมว่าเหมือนไหมนะครับคล้ายไหมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้หน่อยนะครับผมจะรอดูนะครับทุกๆท่านว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับในการศึกษาครั้งนี้นะครับก็มีความสุขนะผมได้ทำในสิ่งที่ผมคิดว่ามีประโยชน์ผมก็ได้ทำนะครับไม่จำเป็นว่าต้องพี่ทุกท่านต้องมีพระอยู่ที่บ้านแล้วมาต้องมาปล่อยผมคนเดียวอะไรเงี้ย ผมก็สไตล์ของผมเนี่ยเช่าถูกบ้างแพงบ้างว่ากันไปแต่ส่วนใหญ่จะแพงเช่ามาแพงเนี่ยนะครับก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับผมก็เช่ามาองค์นี้เช่ามาล้านกว่าบาทเนี่ยสวยสมบูรณ์เนี่ยนะครับองค์นี้บิ่นหน่อยก็อันนี้หลายแสนเนี่ยนะครับยินดีรับเช่าอันนี้ก็จะ มีรอยบิ่นนะครับเนี่ยนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับนี่ประมาณนี้เลย นะครับเนี่ยเห็นไหมเนื้อหานี้ก็สภาพเนี่ยคือองค์นี้เนี่ยฉ่ำเหงื่อนะครับฉ่ำเหงื่อเห็นไหมครับเนี่ยแล้วเห็นยังเห็นเม็ดดำๆเห็นไหมที่ฝังอยู่ข้างในเนื้อเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดดำๆเม็ดแดงบ้างมีน้อยนะครับเม็ดแดงก็จะไม่เยอะมากนะครับแต่เม็ดดำๆเนี่ยจะส่วนใหญ่จะฝังเข้าไปในเนื้อเห็นไหมครับเม็ดดำๆนะครับนี่นะครับเห็นไหมแล้วรอยตัดอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ธรรมชาติเลยนะครับเม็ดแดงก็อาจจะมีไม่เยอะมากนะครับ เม็ดแดงอาจจะมีไม่เยอะมากเห็นไหมครับแล้วดูเม็ดดำๆเห็นไหม ที่ผมบอกเม็ดแมงลักแล้วก็ รอยแหย่ของเนื้อธรรมชาติเวลากดพิมพ์ต่างๆเห็นไหมครับด้านข้างองค์พระจะมีเนื้อแหย่ๆบ้างเป็นธรรมชาตินะครับเวลากดพิมพ์นะครับเห็นไหม อันนี้ชัดเจนนะครับนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็ดูเม็ดดำๆแล้วก็ด้านข้างเห็นไหม นะครับเป็นธรรมชาติอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ดูด้านบน รอยตัดตัวตัดเป็นยังไงนะครับก็ดูเม็ดดำๆเห็นไหม นะครับอันนี้ชัดเจนอันนี้แล้วเนี้ยเวลาดูอุดซ่อมนะครับก็จะดูเนี่ยพวกนี้จะมีคราบกาวบางอันนี้ยังซ่อมไม่ดีนะครับซ่อมด้านหน้าเนี่ยซ่อมดีแล้วซ่อมละเอียดดีเห็นไหมทุกท่านจะเห็นรอยนะครับนี่ดูกันไปพร้อมกันเลยเนี่ยเวลาดูอุดซ่อมนะครับก็จะเห็นว่าเอ้ยนี่เป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมรอยคาดเห็นไหมครับคาดไปปุ๊บนี่ก็โผล่นี่ แล้วก็ด้านข้างสุดท้ายทุกท่านก็ต้องดูด้านข้างว่าเฮ้ยด้านข้างเป็นยังไงนะครับด้านข้างเวลาดูด้านข้างดูอุดดูซ่อมเนี่ยด้านข้างคือยังไงก็จะมีรอยแบบ รอยลั่นอย่างนี้ใช่ไหมดูนะครับตามผมมาเลยนะนี่แล้วก็รอยโป๊ใช่ไหมครับแล้วก็โผล่มาด้านข้างเห็นไหมครับนี่จะมีรอยปาดนี่เห็นไหม ชัดเจนอันนี้เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับอันนี้รอยปาดเห็นไหมครับผ่ามาปุ๊บคาบกาวแปะนี่มาปุ๊บถลายมานี่เสร็จปุ๊บก็เชื่อมกับตรงนี้ถึงกันเห็นไหมครับแล้วก็มาปาดขึ้นตรงนี้ปาดขึ้นตรงนี้เสร็จปุ๊บก็มานี่ดูอุดซ่อมได้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยคราบกาวผมเรียกว่าคราบกาวเห็นไหมครับนี่ จะมีเห็นเนี่ยด้านก้นเห็นไหมจะมีคราบกาวเห็นไหมครับนี่ที่ต่อเห็นไหม นี่ชัดเจนนะนี่แถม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 นะครับมาดูกันแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนี่นะครับถ้ามีประโยชน์นะถ้าคิดว่ามีประโยชน์เห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีเนื้อเม็ดดำๆอะไรพวกนี้นะครับที่ฝังอยู่อันนี้ก็ใช้หน่อยสภาพก็จะใช้หน่อยก่อนๆหน่อยนะครับนี่ดูเนื้อข้างในเห็นไหมครับ เนื้อข้างในนี่แหละ เป็นไง ชัดเจนนะครับ นี่ชัดเจนนะครับพวกนี้เป็นรอยแหย่อะไรพวกนี้เป็นธรรมชาตินะครับแล้วดูเนื้อหา คลิปนี้นี่รู้สึกดีนะครับที่ได้ทำเป็นไงครับ โอเค แล้วดูด้านหลังองค์นี้ก็จะใช้หน่อยอันนี้สีแดงนี่ไม่ใช่เกิดจากอะไรนะเกิดจากแบบว่าคนเก่าเนี่ยนะครับเจ้าของเนี่ยไปใช้ใส่ตลับทองแล้วก็เอาเหงื่อเนี่ยเหงื่อซึมเข้าไปเนี่ยเห็นไหมด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นฉ่ำๆเห็นไหมครับองค์นี้ผ่านการใช้งานมาเหงื่อซึมเข้าไปเสร็จปุ๊บ สีของรองยางเนี่ยยางที่รองเนี่ยสมมุติว่าตลับใบเนี้ยนะครับสมมุตินะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับสีเดียวสีตลับเลยสียางที่รองเนี่ยเหงื่อเวลาซึมเข้าไปแล้วมันแบบระเหยละลายเนี่ยเข้ามาติดกับเนื้อพระนี่ครับ เวลาใช้เนี่ยต้องดูดีๆนะครับถ้าใครห้อยพระใส่ตลับเนี่ยเปลี่ยนตลับทุกๆประมาณ อะไรประมาณ2เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตลับพวกเนี้ยนะครับเนี่ยท่านใดใส่ตลับรองยางอย่างนี้นะมีพระอยู่ที่บ้านแล้วห้อยใช้อยู่นะใส่ตลับรองยางอย่างนี้นะเปลี่ยนยางทุกๆ2เดือนหรือว่าห้ามใส่อาบน้ำเด็ดขาดอันนี้ทีเด็ดเลยห้ามโดนน้ำห้ามใส่อาบน้ำแค่คุณห้อยเนี่ยนะเหงื่อเฮ้ยทำ แกะออกมาพระทำไมบางท่านบอกว่าเฮ้ย ทำไมพระแกะออกมาใส่ตลับงี้นะไม่ได้ใส่อาบน้ำเลย ทำไมพระแกะออกมาเนี่ย นะครับไม่เคยเปลี่ยนยางนะทำไมพระแกะออกมาทำไมถึงเป็นคราบสนิมพวกเหรียญก็เป็นคราบสนิมทำไมพระนี่ทำไมถึงเป็นนู่นนี่นั่น เพราะว่าความเขาเรียกไอร้อนของตัวเนี่ย จะความชื้นของตัวเราเนี่ยเหงื่ออะไรพวกเนี้ยนะครับเข้าไปข้างในเนี่ยตลับมันก็จะเป็นรูเห็นไหมจะมีรูเห็นไหมจะมีร่องเข้าไปอัดเข้าไปข้างในพอข้างในมันอบมันอ้าวปุ๊บมันก็จะชื้นชื้นปุ๊บมันก็เกิดสนิมบ้างเกิด อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยมันทำให้ แบบว่าสภาพพระเสียได้นะครับต้องเปลี่ยนตลับเนี่ยต้องเปลี่ยนรองยางเนี่ยพวกยางสีแดงๆเนี่ยเปลี่ยนทุก2เดือน3เดือน4เดือนว่ากันไปนะครับถ้าห้อยเยอะก็เปลี่ยนบ่อยหน่อยถ้าใช้เยอะห้อยทุกวันออกเหงื่อทุกวันนะครับเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับเปลี่ยนทุกเดือนเลยถ้ามีเหงื่อนะครับ ต้องเปลี่ยนทุกเดือนนะครับอ่ะวันนี้เป็นไงบ้างครับโอเคนะวันนี้ก็โอเคแล้วนะ วันนี้ได้หลากหลายความรู้ดีนะครับ กับสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์6ชั้นอกตันนะครับเนี่ยท่านใดมีอย่างนี้นะครับสวยๆเนี่ยเป็นล้านนะครับหลักล้านขึ้นนะครับสวยๆเป็นล้านถ้าไม่สวยไม่อุ่นไม่ซ่อมผมก็ซื้อตามสภาพเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยนะครับมีบิ่นมีเนื้อหายบ้างอันนี้สวยสมบูรณ์นะครับอย่างเงี้ยเป็นล้านเช่ามาเป็นล้านเหมือนกันนะครับท่านใดมีพระเครื่องที่บ้านก็อย่าลืมส่งรูปมาทางไลน์นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับแล้วก็สแกน QR Code ก็ได้สแกนไปเลยจะได้ง่ายๆนะครับแล้วส่งรูปพร้อมเบอร์โทรมาได้เลยทางไลน์นะครับตั้งแต่หลักร้อยเนี่ยหลักล้านมีพระสมเด็จวัดเกศไชโยวัดระฆังบางขุนพรหมองค์ละเป็น10 10 ล้านเนี่ยผมก็ยินดีรับเช่านะครับวันนี้ถ้าทุกท่านคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับและถ้าท่านเนี่ยที่ผมบอกไปย้อนกลับไปดูคลิปวัดพับแล้วก็กลับมาคอมเมนต์ว่าเหมือนไม่เหมือนอันนี้ผมแนะนำนะท่านใดจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไรแต่ผมว่า ทำจะดีนะครับลองกลับไปดูกันว่าถ้าเหมือนเนี่ยกลับมาคอมเมนต์ว่าเหมือนนะครับผมได้ลองดูด้วยว่าเฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับการบอกเล่าครั้งนี้นะครับก็วันนี้ผมคังปากนํ้านะครับขอลาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไปก่อนเพียงนี้ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ